ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่ในช่องของช่างจ๊อดคนอยากทำครับ วันนี้ก็พามาดูเตาประหยัดนะครับ ที่ใช้ในครัวเรือนที่เราใช้น้ำมันเครื่องเก่าหรือว่าน้ำมันพืชใช้แล้วนะครับ นี่ก็เป็นรูปแบบที่เพิ่มสีสันเข้ามาครับ จากเดิมผมจะทำเป็นสีส้มอย่างเดียว วันนี้ก็เพิ่มเป็นสีเป็นสีฟ้าเป็นสีเหลืองเข้ามานะครับ นี่คือ หน้าตาจะประมาณนี้แล้วทุกตัวนะครับ จะพร้อมพัดลม ไปให้เลยครับ คือพร้อมที่จะนำไปใช้ได้เลย ตัวนี้ผมบอกเลยนะครับ เป็นเตาที่ให้ความร้อนค่อนข้างสูงมาก แล้วประหยัดครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเผาไหม้นะครับ ห้องเผาไหม้ของผม ตัวนี้เหล็กนะครับ นี่ครับผม ตัวด้านบนผมจะใช้เหล็กขนาดหกมิลนะครับ ฐานล่าง ก็จะใช้หกมิล แล้วตัวด้านในนะครับ ตัวด้านในก็หกมิลครับ เสริมเข้ามานะครับ แล้วตัวด้านข้างนะครับ ของตัวนี้ทุกตัวครับ ผมจะหุ้มด้วยเซรามิกไฟเบอร์ครับ เพื่อช่วยป้องกันความร้อนนะครับ ตอนเราใช้เกิดเราไปถูกอะไรมันก็ค่อนข้างจะปลอดภัยครับ นี่ครับผมเตาประหยัดที่ใช้ เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันเครื่องเก่าเป็นน้ำมันพืชใช้แล้วนะครับ ก็ลงให้เพื่อนๆได้ดูครับ ใครมีความสนใจที่จะทำมีปัญหาสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมจะตอบทุกคำถามนะครับ แต่บางครั้งก็อาจจะตอบช้านิดนึงเพราะว่า ต้องทำงานด้วยครับผม นี่ก็สีสันผมคิดว่า น่าใช้เดี๋ยวโอกาสต่อไปก็จะพยายามหาสี เพิ่มมาเพื่อให้มันดูหลากหลายเป็นแฟนซีนิดนึงนะครับผม ครับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของช่างจ๊อดคนอยากทำด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆ